ตัวนี้น่ารัก ลุยเลยลุยเลยใส่ด้วย เสื้อผ้ามันเป็นแนวแบบแกวอะแกวบวกพังบวกแบบ งงอะ
Osaka.
Morning เช้าวันแรกของโอซาก้านะคะ เมื่อคืนเราเพิ่งนั่งรถไฟจากเกียวโตมาที่โอซาก้านะ แล้วก็มาเช็คอินที่โรงแรม Holiday Inn นะ ซึ่งมันอยู่ตรงชินไซบาชิเลยเนี่ย เราเดินมาแป๊บเดียวก็คือถึงตรงกุริโกะเลยนะ เดี๋ยวมื้อแรกของเราจะพาป้ากับแม่ไปกินซูชิสายพานนะคะ ซึ่งเรามากินกับพี่กันแล้วเมื่อคืนแล้วมันอร่อยมากๆๆๆเรารู้สึกว่าอยากจะมาแชร์ เพราะว่าร้านแบบราคาดีแล้วก็ของดีอยู่ในย่านที่เชื่อว่าคนไทยน่าจะมาพักแถวเนี้ยเยอะ ร้านนี้นะคะ แต่ว่าเขาเปิด 11 โมง เราก็เลยมาต่อแถวกินทาโกยากิกันก่อน เขาบอกว่ามาโอซาก้าต้องกินทาโกะ แต่ส่วนตัวรู้สึกว่า ทาโกะที่พารากอนอร่อยกว่า คือทาโกะที่โอซาก้ามันจะมีความแบบเป็นแป้งๆนิ่มๆเละๆอ่ะเฟนชอบที่มันแบบมีความกรอบๆหน่อย อันนี้ก็เลยไม่ค่อยถูกจริตเท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวลองให้แม่กับป๊าชิมดูว่าชอบไหม ลอง ร้อนมากนะคะป๊าต้องระวัง ไม่แน่ชอบนะคะ ทุกคนสรุปเจ้านี้อร่อยนะ อยู่หน้าร้านซูชิเลย คราวที่แล้วที่เรามากินคือเราไปกินร้านที่มันอยู่ตรง อเมริกามูระที่มันเป็นร้านดังๆ ที่เขาบอกว่าเหมือนได้รางวัลอะไรอย่างเงี้ยเฟนว่ามันสู้นี้ไม่ได้อะทุกคน เนี่ยทุกคนดูของเขาดี คือของเขาดีเว้ยแล้วมันอร่อย เมื่อวานที่เรามากินอ่ะ คือไอเนี่ยอร่อยมาก อุ้ยอันนี้ก็น่า eat น่า eat นี่แซลมอนนะคะถาดทองอันนี้ก็คือ700 เยน เมื่อวานมากินอูนิอ่ะคำละ70 บาท อร่อยกว่าตลาดปลาที่เกียวโตอีก ดูดิ อูนิอูนิดูดิ คือเมื่อคืนอ่ะเป็นมาตอนคืน แอบรู้สึกว่าตอนเช้าอ่ะของดีกว่านะ กลับโรงแรมมาเปลี่ยนชุดนะคะ เมื่อเช้าเป็น mermaid ตอนนี้เป็นแม่เสือสาวในตาสวย แล้วก็เดี๋ยวจะพาแม่กับป๊าไปเดิน Orange Street นะคะ มันก็จะเป็นแบบย่านช้อปปิ้งสำหรับวัยรุ่นเก๋ๆ ตอนนี้เรามาต่อแถวร้านกาแฟชื่อว่า Westwood Baker นะคะ น่าจะเป็นร้านที่ดัง เพราะว่าคนต่อแถวแล้วก็เป็นร้านที่แบบคนเช็คอินใน IG เยอะมาก เราก็เลยพาป๊ากับแม่มากินกาแฟแล้วก็กินพวกแพนเค้กใช่ไหมคะ มาแล้วแพนเค้กของเราหน้าอีสุดๆ สรุปก็คืออร่อยแบบเฉยๆเนาะร้านเมื่อกี้พี่กัน
อร่อยก็อร่อยแค่อร่อย
ก็อร่อยแต่ก็ถ้าเกิดว่ามันต้องต่อ
เขาลืมมิลเชคเรา
แถว เขาลืมมิลเชคพี่กันก็เลยแค้น
ไม่แขก
ถ้าไม่มีคิวอ่ะก็คือกินได้แต่ว่าเฟนอ่ะมาช่วงเที่ยงไงมันก็เลยแบบว่าคนเยอะนิดนึง พาป๊ามาดู Supreme เป็นไงป๊าจัดป๊าได้อะไรมาคะใน Supreme ซื้อหมวกมาแล้วเรียบร้อย ตัวนี้น่ารักลุยเลยลุยเลยใส่ด้วย เฮ้ยโคตรเท่อะเอา ใส่ด้วย คิดดูก่อนเหรอ หรือว่าเราจะ ให้ป๊ามาลอง ให้ป๊ามาลองแล้วเราก็ทำมาเป็นประมาณว่าอุ๊ยเข้ากับป๊าเลยดีไหม
จริงก็แค่เอาบัตรเข้ามา ก็
ตอนนี้คือไม่รู้ว่าจะไปไหนเพราะว่าหมดมุก คือเราเพิ่งมาโอซาก้ากันเมื่อปลายปีที่แล้วตอนนี้คือหมดมุก ไม่รู้ว่าจะไปไหนดีอะ แล้วประเด็นคือวันนี้อุตส่าห์อากาศดีพรุ่งนี้มะรืนนี้คือฝนมันจะตกหมดแล้ว ต้องหาที่ไปหาทำก่อนเธอว่าทริปนี้แม่กับป๊า happy ไหม กี่แต้ม
10 แต้ม
10เลยเหรอแล้วเฟนได้กี่แต้ม
1.5
ได้ไงอะ ได้ไงอะทริปนี้คน plan ก็เป็นเฟนนะคนหาร้านอาหารคนดูนู่นดูนี่ก็เป็นเฟนเฟนต้องได้สัก 9.8 เบบีเอาไป 0.2
มามันคือหน้าที่แล้วเพราะว่าเราไม่ได้
เพราะเป็นหน้าที่เหรอ
ออกเงินเราไม่ได้ออกเงิน
อ๋อใช่เราไม่ได้ออกเงินแต่ทริปเนี้ยไม่ได้เอาเงินมาเลยไม่ได้แลกเงินมาสักบาทไม่ได้บัตรเครดิตมาด้วย
เข้าเซเว่นยังต้องเกาะเลย
เกาะ <laughs> เกาะ ตอนนี้เราเลยมาเดินเล่นแถวอเมริกามูระนะคะแล้วก็ชีกันอยากกินกาแฟใช่ไหม กาแฟอีกสักหนึ่งแก้วเนาะสรุปเรามาจบกันที่ร้านนี้นะคะ Lilo Coffee เป็นร้านกาแฟที่ใครที่มาโอซาก้าก็คือเห็นว่าเขามาเช็คอินกันทั้งนั้น เราก็ตามเขาไปเนาะ พี่กันบอกว่าร้านนี้เขาเป็นร้านแบบ drip ใช่ป่ะคือทำมือเองใช่ปะ
หมดเลย
ก็เลยจะใช้เวลานิดนึง
เมล็ดเยอะมาก
เมล็ดเยอะมากอ่ะกาแฟขายแก้วเท่าไหร่
ดูดิ เข้าอะไรไม่รู้
แก้วเท่าไหร่
เมื่อกี้เลือกพิเศษ เลือกเมล็ดพิเศษเลือก แมคคิอาโต้ก็1,000 เยน
ทำไมแก้วมันจิ๋วจังอ่ะ
บอกเป็นช็อต
อ๋อไม่เป็นช็อตหรอ
อ่า
แล้วก็อันนี้จะเป็นเขียนเมล็ด ข้างๆร้านกาแฟเป็นร้านแจมนะคะก็คือจะขายพวกเสื้อผ้ามือสองเดี๋ยวลองเข้ามาดูหน่อยว่ามีอะไรบ้าง ซีทูอันนี้แอบน่ารัก แต่ว่ามันใหญ่ไปไหม อันนี้ก็จะเป็นโซนของผู้หญิงแล้ว ตัวนี้แอบน่ารักนะเนี่ยน้องโบ ลายเสือกำลังมา ตอนนี้ก็คือทางร้านขายลายเสือเยอะอยู่ ขอลองหน่อยไม่รู้ของเด็กหรือเปล่า ได้นะ เฮ้ยได้อยู่นะ 16,000 เยน ย่านนี้นะคะ ก็จะมีพวกเสื้อผ้าแนว street แบบวัยรุ่นเมกาอะไรอย่างเงี้ย เหมือนตอนนั้นที่เรามาย่านตรงเนี้ยเรามากลางคืนปะ แต่ว่าพอมากลางวันก็คึกคักอยู่นะ คนเขาก็มาเดินซื้อเสื้อผ้ากัน แต่ว่าเสื้อผ้าก็จะเป็นแนวแบบแมนแมน crush สาวๆอาจจะยากหน่อยนึง แต่ผู้ชายก็น่าจะชอบ เสื้อผ้ามันเป็นแนวแบบแกวอะแกวบวกพังบวกแบบ งงอะตรงนี้ก็คือใจกลางของอเมริกามูระนะคะ ก็คือจะมีเนี่ย ร้านเนี้ยเป็นร้านทาโกะที่ดังๆ แล้วก็ Second Street คราวที่แล้วที่เรามา Second Street สาขาเนี่ยของดี แล้วก็มี Kindle สาขานี้ก็ของดีเหมือนกัน ส่วนทาโกยากิเฟนว่าถ้าเกิดว่า ไม่ได้ชอบอะไรขนาดนั้นนะข้ามได้ เพราะว่าเจ้านี้ไม่ได้อร่อยขนาดนั้น ร้านนี้ที่เฟนได้กระเป๋าหลุยไปคราวที่แล้วอ่ะ คือมีของเยอะนะ สาขานี้เฟนว่าของดี ร้านนี้คือสวรรค์ของผู้ชายของแท้ หนุ่มๆ น่าจะถูกใจ อันนี้กางเกงแบรนด์อะไรไม่รู้เฟนเห็นคนญี่ปุ่นใส่มันน่ารักดีนะ เฮ้ย อันนี้น่ารักอ่ะ ยันยีนอันเนี้ย
เนาะ
น่ารักอ่ะ baby ลุยเลยเฟนใส่ด้วย ไหน น่ารักนะ ชอบก็จัดประหยัดทำพรื้ภาษาใต้ ทำผรือ ไหนดูดิ น่ารักโคตรเข้าอ่ะพี่กัน ซื้อเลยซื้อหนึ่งได้ถึงสองเลยนะเว้ย ไม่มีอะไรคุ้มกว่านี้อีกแล้ว ซื้อหนึ่งได้ถึงสอง เพราะว่าเฟนใส่ด้วยได้ไง ลุยครับน้องกัน อย่าให้เสียชื่อ ฮาดาดาทาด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 า คุณคือ
ดีที่เราใส่ ด้วยกันได้
ก็บอกแล้วซื้อหนึ่งได้ถึงสองเฟนคุ้ม <laughs> เราจะช้อปปิ้งต่อไหม Kindle ยังไง อันนี้ไม่เอา ชอบไหมถ้าใส่แล้วจะชอบไหม
ใส่เอง
ใส่เองเหรอ <laughs> ตอนนี้นะคะ เรามาแวะซื้อไดฟุกุร้านดังที่มันอยู่ตรงเส้นที่มันจะเป็นเดินไป dontonburi อ่ะทุกคนคราวที่แล้วเรามาเราก็รู้สึกมันอร่อยดีก็เลยมาแวะซื้ออีก เพราะว่าคราวที่แล้วมาเย็นแล้วสตรอเบอรี่มันหมด ให้ทุกคนเดินมาที่เส้นนี้นะคะแล้วก็จะมาเจอกับร้านอยู่ตรงนี้เลย ร้านนะคะ ชื่อว่าคาจิสึโนฮานะใครที่ชอบไดฟุกุก็คือมาลองกินได้นะ เพราะว่าอร่อยเลย เราไปกินอะไรกันครับ eat eat มาดื่มมา
กิน
drink ไหม
ปิ้งย่าง
ปิ้งย่างก่อนเหรอ
ใช่เพราะว่าพ่อแม่ไม่กินเนื้อ
เราก็เลยแอบกันมากันสองคนเหรอ มื้อเย็นวันนี้นะคะ เรามากินเนื้อย่างกันที่ร้านยากินิกุซาบูโรใช่ไหมครับ อันนี้ที่เรามากินจะเป็นร้านแบบว่าพรีเมียมหน่อยนะคะ เพราะว่าทริปเนี้ยพี่กันเลี้ยงอ่ะเบบีรู้จักไอ้นี่ปะทัวร์0 บาท
รอบหน้าต้องมื้อคืน
เฮ้ย คราวที่แล้วที่มาเรารู้สึกว่าประทับใจก็คือร้านลิกิมารุที่มันเป็น ปิ้งย่างแบบบุฟเฟ่ใช่ป่ะแต่ว่าอันเนี้ยคือมันต้องจองแล้วแบบคิวมันนานมากมื้อดึกอ่ะคือเต็มหมดคือต้องจองล่วงหน้าแบบเป็นอาทิตย์อ่ะคือมันจะได้แค่แบบมื้อเที่ยงมื้อบ่ายซึ่งเนื้อย่างมันต้องกินตอนเย็นใช่ป่ะ เริ่มอันนี้เขาก็จะลงเป็นเหมือนมันหมูป่ะเธอหรือเนยอ่ะ
ไม่รู้น่าจะมัน
น่าจะมันเนาะแล้วอันนี้เป็นสั่งแบบ
ไม่หมูเนื้อ
ผักมาด้วย โอ้โหกินฟรีแล้วยังมีคนย่างให้อีก เกิดมาเป็นเฟนนี่มันสบายจริงๆ ใช่ปะ คือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่แบบพูดเยอะอะจะได้แฟนพูดน้อยถ้าเกิดว่าเป็นใครพูดน้อยจะได้แฟนพูดเยอะจริงหรือไม่ เพราะถ้าเกิดว่าพูดเยอะด้วยกันทั้งคู่มันจะไม่มีใครฟังไง ชิมแบบไม่ปิ้งไม่ใช่ ไม่จิ้มก่อน อร่อย รสอันนี้ก็คือเซตเนื้อที่เราสั่งไปนะคะ ดูลายเนื้อดิ อะ ร้านนี้เลิศมาก แต่มันจะเป็นร้านแบบ ปิ้งย่างที่ราคาค่อนข้างสูงเนาะแต่ว่าแบบอร่อยมาก เขาบอกว่ารีวิวเราได้บิงซูมะม่วงฟรีก็เลยต้องรีวิวร้านนี้คือแนะนำอร่อยมื้อนี้เราหมดไปเท่าไหร่ 15,000 เยน อร่อยมาก ทุกคนมาดู Morning นะคะทุกคนเช้านี้เรามา eat กาแฟขนมกันที่ร้าน ชื่อว่า HANNOC อยู่ตรงใกล้ๆกับสถานีอูเมดะทุกคนถัดมาสถานีหนึ่งแล้วก็วันนี้คือฝนตกอีกแล้ว ให้ทุกคนขึ้นมาที่สถานีนี้นะคะ แล้วก็เดินมาร้านก็คืออยู่ตรงนี้เลย ทุกคนร้านเปิด 11 โมง แต่ว่าตอนนี้ 11 โมง 27 คนก็คือเต็มร้านแล้วอะร้านไหนที่ต้องรอคิวของญี่ปุ่นก็คือให้คิดไว้เลยว่าอร่อยแน่นอน เพราะไม่งั้นคนคงไม่ต่อแถว คือตอนแรกเฟนเคยคิดว่าพวกขนมสวยๆแบบเนี้ยมันจะไม่อร่อยใช่ป่ะทุกคน แต่คือมันอร่อยมาก โอ้โห ดูสตรอเบอรี่ดิ อันนั้นคือต้องโดน อันนี้ของแม่กับป๊านะคะ เป็นสตรอเบอรี่ shortcake กับ อันนั้นน่าจะเป็น carrot cake แล้วก็เราสั่งมาเป็นอะไรไม่รู้ที่เขาแนะนำ เมื่อกี้เรารอคิวกันไปประมาณ 15 นาทีนะคะ แล้วก็ได้เข้ามานั่งแล้ว แต่ว่าต้องนั่งแยกเป็น 2-2 คือร้านที่ญี่ปุ่นนะมันจะมีที่นั่งค่อนข้างน้อยนะ แล้วก็เวลามาเขาจะบังคับให้สั่ง ร้านนี้น่าจะขนม1กาแฟ1แล้วก็นั่งได้ไม่เกินโต๊ะละ1ชั่วโมงนะคะ มันเหมือนเป็นการว่าไม่ให้คนนั่งแช่ทุกคนคืออยากให้เขามานั่งกินแล้วก็แบบไป มันจะได้มีที่หมุนเวียนกัน อันนี้ก็คือของเรานะคะ แรนดอมมา อร่อยไหมเดี๋ยวมาลุ้นกัน กาแฟที่นี่คือแบบ นัวแล้วก็อร่อย ทุกคน อันนี้คือของเฟนอร่อยมาก ข้างล่างมันเป็นพาแล้วก็ข้างบนเป็นพุดดิ้ง แล้วก็มีเหมือนแบบสตรอเบอรี่มีชาเขียว อร่อยอะ ฝนเอ่ยทำไมจึงตก ทำไมฝนตกตลอดเลยที่มาที่ญี่ปุ่นแล้วพอมันตกมันก็ เกลไง ไม่รู้จะไปไหน เปื่อยๆเนาะโอซาก้ารอบนี้ รอบหน้าไปเมืองอื่นบ้างดีกว่า <laughs> รู้สึกว่าแบบโอซาก้ามันไม่ได้มีที่ให้ไปเยอะขนาดนั้นน่ะ จะบอกว่าตรงแยกนี้นะคะ ก็คือมีคนคอยดูให้ตลอดเลยเนี่ยเห็นปะ ตรงถนนคือข้ามได้แบบปลอดภัยเลย ตรงอุเมดะมันน่าจะเป็นสถานีใหญ่ที่คนเขาข้ามถนนกันเยอะอะเขาก็เลยป้องกันพวกอุบัติเหตุต่างๆ เนี่ยดูดิเห็นปะ มันมีหลายเส้นมาก วันนี้เราน่าจะได้ช้อปปิ้งแถวแถวนี้แหละทุกคน คืออุเมดะตรงเนี้ยมันก็จะมีย่านช้อปปิ้งแบบเยอะมาก ส่วนใหญ่จะเป็นห้าง คนจะบอกว่าจริงๆไอ้ตรงข้ามร้าน HANNOC อะน้องบอกว่ามันจะเป็นเหมือนย่านคาเฟ่นะคะ ซึ่งมีคาเฟ่น่ารักน่ารักอะหลายร้านเลย แล้วก็จะมีพวกแบบร้านขายเสื้อผ้ามือส่งมือสองด้วย เดี๋ยวต้องลองดูก่อนว่าถ้าเกิดว่าฝนหยุดตกอ่ะอาจจะกลับไปเดินตรงนั้น แต่ว่าตอนนี้เรามาอยู่ในห้างนะคะ ห้างที่เราอยู่ตอนนี้นะคะ ชื่อว่า HEPFIVE นะ แล้วก็มาเจอกับร้านนี้ทุกคน Lolly Farm นะ มันจะขายเสื้อผ้าแบบแนววัยรุ่นวัยรุ่น แล้วก็ราคาไม่ได้แรงมาก ห้างอันนี้เป็น feel คล้ายๆแบบแพลตินัมอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นเสื้อผ้าวัยรุ่นมากๆ อันนี้เป็นพวกแบบถุงเท้า อันนี้น่ารัก คู่ละประมาณ 800 เยน มันจะเป็นแบบลูกไม้ ชุดหวานๆสไตล์สาวญี่ปุ่น มีแบบว่าบงโบใดๆ เห็นปะ เป็นเสื้อผ้าแนววัยรุ่นร้านเหมือนออกแนวแพลตินัม ใครที่อยากได้เสื้อผ้าแนวแบบสาวญี่ปุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ย ก็คือมาเดินที่ห้างนี้ได้ มีเยอะมาก มีหลายชั้นมากๆเลย แต่ว่าไม่ใช่ทาง เดี๋ยวเราจะ move ไปอีกห้างหนึ่ง แต่ห้างนี้ชั้นล่างก็จะมีแบบพวก Dr. Martens แล้วก็มีฝั่งนี้จะเป็นบีม ใครที่ชอบแบรนด์ญี่ปุ่นก็คือมาได้เลย ห้างนี้คือห้างที่มันมีไอชิงช้าสีแดงอ่ะทุกคนเห็นปะ แต่ว่าวันนี้อากาศไม่ดีเลย ไม่สามารถขึ้นได้อย่างแน่นอน ข้างๆของเฮฟไฟนะคะ ก็จะเป็นตึกฮันคิวเมน อ๋อ ตึกนี้น่าจะเป็นแบบพวกแบรนด์เนม มีพาด้า มีหลุย เป็นช็อปเล็กๆ ห้างนี้ก็คือมีทุกแบรนด์ที่เป็นของผู้ชายมันก็จะแยกมาหมดเลย Givenchy Dior Gucci อะไรอย่างเงี้ย มีเยอะมาก ใครที่เป็นสายแบรนด์เนมก็คือมาห้างนี้ได้เลยฮันคิวเมน ตรงนี้คือสถานีฮันคิวนะคะ แล้วก็มันจะมีห้างใหญ่มากชื่อฮันคิว ห้างนี้ก็คือขายแบบพวก luxury brand ต่างๆ แล้วก็ชั้นข้างล่างมันจะเป็นเหมือนแบบ อันนี้น่าจะเป็น feel เหมือนไอคอนพารากอนอะไรอย่างเงี้ย คือห้างเขาใหญ่มาก มีทั้งหมด 12 ชั้น ก็คือเดินกันให้ฉ่ำช้อปปิ้งกันให้ฉ่ำเลย อันนี้คือแค่ห้างเดียวนะ แล้วตรงเนี้ยยังมีอีกหลายห้างมากๆ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ คนก็เลยแบบ เยอะมาก ชั้นนี้คือของกินเยอะมาก บอกเลยว่า ใครหิวแล้วไม่รู้จะกินอะไรอะมาซื้อที่นี่ไปกินได้เลย แต่เหมือนจะไม่มีที่นั่งกินนะ น่าจะต้องซื้อกลับ ดูดิเนี่ยปลาหลงปลาไหลอะไรมีหมดเลยอะ ชั้นนี้ก็คือเป็นแบรนด์เนมเล็กๆเล็กๆหลายๆแบรนด์นะคะ มีหมดเลย รอบนี้เฟนไม่ได้ช็อปอะไรเลย สิ่งที่อยากได้ก็คือ Birkin Boston ซึ่งที่โอซาก้าเนี่ย ตรงแถวที่พักเราก็มีที่ห้างพาโคใช่ปะตอนเนี้ย <laughs> กำลังเดินหาห้างแกรนด์ฟอนต์อยู่ว่ามันอยู่ตรงไหน เพราะว่าเดินไปเดินมาแล้วมันก็งง เพราะว่ามันมีหลายห้างมาก ผู้คน1,800,000อยู่ที่นี่ โอเค ในที่สุดเราก็เจอห้างนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้น 4 ถ้าเกิดว่ามีก็คือทุบเสร็จกลับที่พัก เพราะว่าตอนเนี้ยคือคนมันเยอะมากวันเสาร์คือมันเยอะจนปวดหัว ตอนนี้คือไม่จอยแล้ว ทุกคนสรุปไม่มี แต่คือใน Google Map อ่ะมันขึ้นว่ามีใช่ปะมันบอกว่าอยู่ชั้น 4 แต่ว่าไม่มีอ่ะ ตอนเนี้ย จบ เราไม่ได้เกิดมาคู่กัน ตอนนี้เรากลับมาแถวโรงแรมแล้วนะคะ เราก็เดี๋ยวจะไปหาของหวานกินย้อมใจ เพราะว่าโอ๊ยใส่แว่นไม่ได้สักที เพราะว่า ไม่มีอะไรทำแล้ว แล้วฝนก็ตกด้วย ก็เลยมาเดินย่านชินไซบาชินะคะ นี่หลุยส์วิตตอง พาดงพาด้า โฮมฮาร์ทจากฝั่งชินไซบาชิอันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าทุกคนเห็นพวกหลุยพาด้าอยู่ฝั่งขวามือ ถัดมาทางซ้ายก็คือจะเป็นอเมริกามูระที่เรามาเดินเมื่อวาน แล้วถัดจากอเมริกามูระไปนะคะ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นเส้น Orange Street ที่เราพาไปเมื่อวันก่อน คือถึงบอกว่าใครที่มาโอซาก้าเป็นว่าพักย่าน namba ชินไซบาชิอ่ะก็จะดีเพราะว่ามันมีอะไรให้ดูแล้วก็มีถนนช้อปปิ้งแทบทุกซอยเลย ใครที่อยู่แถวชินไซบาชิแล้วอยากช็อปแบรนด์เนมนะคะ ก็คือมาที่ไดมารุได้เลย เห็นปะมันก็จะมีแบบชาแนลมีกุชช่องกุชชี่ แล้วก็ติดกันเลยตรงนั้นจะเป็นห้างพาโค เป็นไงร้านขนมที่จะพามา
ไม่อร่อยแล้ว
ทำไมอะ เดินจากแถวที่พักมาประมาณโลกว่า ถึงแล้วนะคะ เดินมาโลกว่าเพื่อร้านนี้ มาถึงแล้วปิด งงมากใน Google Map เขียนว่าถึง1 ทุ่มนะ ผิดหวัง เดินมาตั้งโลนึง ทำไมอ่ะ
เนี่ยเออเคยกินแล้วนี่เคยกินอย่าง
มันยังเหลือของอยู่นะสตรอเบอรี่ใส่แก้วยังเหลืออยู่เลย ไม่ยอมขายให้ คนญี่ปุ่นคือเขาแบบตรงต่อเวลามากๆอ่ะ ตอนนี้คือ6:07 ถ้าเกิดว่าเป็นร้านเฟนเป็นขาย <laughs> หิวเงิน ตอนนี้เราเข้ามาในห้างพาโคนะคะ แล้วก็มากินเครป ให้พี่การจ่าย ทริปนี้ใช้ชีวิตแบบ cashless อ่ะชิมชิม eat eat เขาให้เจ้าภาพเปิดก่อน เอ้า
ยังไม่รู้ป่ะแค่นั้น
แต่ครีมดีนะ
จะกินยังไง
นั่นน่ะดิเขาขอกินสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ได้ไหม โอ้ยไม่เอา
อ่ะสตรอเบอรี่ก่อนอ่ะ
เขาไม่ขอจะเฮ้ยรู้ว่าลนเขาขอ test ประสิทธิภาพสตรอเบอรี่ญี่ปุ่นก่อนว่ามันผ่านไหมทุกคนดูลูกใหญ่มาก อร่อยนะ อร่อย ร้านชื่ออะไรเนี่ย The Juicery Crepe อร่อย ที่ห้างนี้นะคะ ก็จะมีแบรนด์ Human Made ด้วยก็คือเป็นแบรนด์ที่แบบว่ากำลังฮิตมาก พี่กันได้มาเมื่อวานก็เลยแบบพาไปเดินแอคในช็อปหน่อยนึงว่ะเนาะ
เรามัน top tier
เอ้ย top tier
อ้าวเรามันมือสอง
ว่าจะไม่ทุบก็ทุบเพราะว่าราคาดีมาก อันนี้เฟนได้เป็นเสื้อยืดมาทุกคนมันลบ tax แล้วเหลือ 9,800 เยน แล้วก็พี่กันได้เป็นกางเกงในมา 2,000 เยน คือส่วนใหญ่ที่ญี่ปุ่นอ่ะเขาจะแบบลบ tax ไปเลย ไม่ต้องไปทำ tax ที่สนามบิน ตอนนี้เรากำลังพาพี่กันมากินอิชิรันนะคะ ซึ่ง ทุกคนคิดว่าไงวันเสาร์จะมีคิวว่างให้เราไหม ตอนนี้มันชอบไม่ค่อยรออ่ะ คือทุกคนต้องเข้าใจนะว่าของอร่อยมันต้องรอ แต่ว่าพี่กันเป็นคนที่ ไม่ชอบการรอ ไหนยังไง ฮะ เป็นไงแถวเห็นเปล่า
อ๋อได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่เหรอตรงเนี้ยนะ
ใช่ไหมนู่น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 อันนู้นอันนู้น
เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ดูทุกคนดูนะ อันนี้คือแถว ฮะ แถวดูอิชิรันที่ตอนแรกเราคิดว่าแถวมันสั้นๆ ทุกคนแถวยาวมาก ยังนะ ยังไม่จบ ยังยังยังและนี่ค่ะปลายแถว จบและอิชิรันไปกินเอราเมงที่เดอะสตรีทแทนแล้วกัน คนเยอะมาก ทุกคนเรามาเจออีกสาขาหนึ่งอันนี้คือไม่มีคนอะ มั้งนะ รอมาลุ้นไปพร้อมๆกันว่าจะได้กินไหม 55 55
50กว่าเลยชั่วโมง
50 กว่านาที 40 and 50 นาทีเอาไหมหรือไม่เอา
มาลองถามเขาดู
โอเค
いらっしゃいませ、2名様。
Yes.
Countdown table. Which one do you want to try?
Which one faster?
Same waiting time.
Same. How long?
Around 55 minutes.
55? No, okay, thank you.
ありがとうございます。
กินอย่างอื่น สรุปจบ สรุปมาจบที่โชกุนเบอร์เกอร์นะคะ เพราะว่าวันก่อนชีกันบอกว่าอยากกินแล้วร้านมันปิดแล้ว อันนี้เขาก็จะขายเป็นแบบวากิวเบอร์เกอร์ ส่วนใหญ่ร้านที่นี่จะเป็นแบบกดผ่านตู้เนาะ พวกอะไรที่มันเร็วๆ เช่นราเมงหรือว่าพวกเบอร์เกอร์ เธอเลือกเลย เฟนเอาอะไรก็ได้ที่มันแบบ recommend ดิ อุ๊ย ไม่เอา <laughs> มันเป็นแป้งในแป้งปะ ไม่ได้
ไม่เล่นคอมเมนต์เป็นอย่างนี้
เออ นั่นดิมันเป็นแป้งในแป้งอ่ะ น่ากลัวมาก พรุ่งนี้เรามีแผนว่าจะไปตลาดปลา ซึ่งเป็นตลาดปลาที่ยังไม่ค่อยมีคนไทยไปเท่าไหร่เฟนเจอมาใน TikTok เขาบอกว่าของถูกมาก แล้วก็ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยว พรุ่งนี้เราจะกลับ flight 11 โมงใช่ปะตลาดอันเนี้ยมันเปิดตี 4แล้วก็ปิด 11 โมง ก็เลยวันนี้ต้องนอนเร็วนิดนึง ไม่ดี มาแล้วเบอร์เกอร์จิ๋วของเด็กหญิงเฟนโอเค เทียบกัน อันนี้คือ size kid อันนี้คือไซส์ผู้ใหญ่
โอ้โห เป็นเด็กเหรอครับ
พี่เด็กครับ ตัวเล็กนิดเดียวเองครับ
เฮ้ย
<laughs> นี่เป็นสั่งเป็นเฟรนช์ฟรายแล้วก็จิ้มเป็นแบบซอสเมนไทกุอร่อยอ่ะ เฟรนช์ฟรายดีมาก อร่อยมากเลยอ่ะ อันนี้ก็อร่อย อร่อยเลยนะร้านนี้ สรุปเบอร์เกอร์ไม่อิ่ม มาจัดไส้กรอกกับแตงกวาดอง ส่วนตาคนนี้ มามาม่าแล้ว ไหนรสอะไร เฮ้ย ไม่ต้องเอาเผ็ดๆ เอา spicy มิโซะโอเค ไปลุยจ่ายตังค์จ่ายตังค์จ่ายตังค์ แบบนั้นก็แบบพรีเมียมไง อันนั้นก็เป็นแบบราเมงอ่ะ สองเลยเหรอ สองไม่ไหวมั้ง
ไม่สอง
เธอว่าพรุ่งนี้เราจะตื่นไปตลาดปลาปะ
โอ้ย
เฮ้ย ไม่ได้นะวันสุดท้ายแล้วอยากไป จะพาทุกคนไปดูด้วยว่าตลาดปลาเนี้ยมันเป็นยังไงเผื่อมัน work ใครที่มาโอซาก้าแล้วไม่อยากไปคุรุมงเบื่อแล้วอะจะได้ไปตามกัน เดี๋ยวไปลุ้นกันพรุ่งนี้ว่าจะตื่นไหมเนาะ
มันจะตื่นไหม
เฮ้ยอยา Morning นะคะทุกคนสรุปวันนี้เราไม่ตื่น ผิดหวังมาก คือมันง่วงมากเมื่อคืนอะกลับเร็วใช่ปะแต่ว่านอนไม่หลับ คือกว่าจะหลับอะ ก็ตี 1แล้วเนี่ยคือถ้าสมมติว่าเราไปตลาดปลาใช่ปะเราจะใช้เวลาเดินทางจากโรงแรมอะไปประมาณ 15 นาที คือมันไม่ไกลหรอกมันประมาณ โลหน่อยๆ แต่ว่าเราอะเรียกแท็กซี่ไว้นะคะ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะไม่ทันเวลา ตลาดปลาที่ตั้งใจจะไปนะคะ ชื่อว่าคิสึ Fish Market คือเขาบอกว่าเป็นตลาดปลาที่คน local อ่ะไปซื้อกัน แล้วก็ของมันจะราคาถูกกว่า ด้วยความที่แบบคน local เนาะมันจะไม่ใช่แบบแหล่งท่องเที่ยว แต่ก็นั่นแหละทุกคนไปไม่ทันนะถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้นะคะ เราได้ไปเป็นยังไงเนี่ยมารีวิวด้วยนะว่ามันดีไหมเผื่อรอบหน้าจะได้ไปบ้าง เดี๋ยวเช้านี้เรากำลังจะไปหากาแฟกินกันนะคะ ร้านแถวๆนี้แหละ จะบอกว่าผู้หญิงมาเที่ยวโอซาก้าคนเดียว ถ้าเกิดมาย่านนักท่องเที่ยวแบบเนี้ย อย่าง dontonburi เส้นที่มันมีบาร์เยอะๆอะก็แอบน่ากลัวนะ เพราะว่าเขาจะมีผู้ชายเห็นปะเมื่อกี้เขาจะพยายามจะเดินเข้ามาเว้ย คือเขาไม่ได้จะเข้ามาอะไรไม่ดีหรอกมั้ง แต่ว่าน่าจะเป็น feel แบบชวนไปเที่ยวบาร์อะไรอย่างเงี้ย แก ฉันไม่มีเงินหรอกนะ <laughs> ฉันไม่มีเงินไปเที่ยวบาร์นะในทริปนี้อะตอนนี้ที่เดินออกไปร้านกาแฟเนี่ย ฉันก็คิดขึ้นได้ว่า เอ้าไม่มีเงินนี่หว่า เดี๋ยวต้องโทรตามพี่กันมาแล้ว คือเฟนอะลงมาก่อน เมื่อกี้ก็มีคนเดินเข้ามาแล้วก็บอกคนที่ชื่อว่าอันกิอันกิแปลว่าอะไรวะ ฟังไม่รู้เรื่อง เศร้า สอง นอกจากไม่ตื่นแล้วร้านกาแฟยังปิดอีก โอ้ยอะไรอะใน map บอกว่าเปิด7 โมงนะ เส้นนี้แหละน่ากลัวมาก เดี๋ยวเรากำลังจะไปสนามบินกันนะคะ คือจริงๆจาก namba สามารถเดินไปที่โอซาก้าซิตี้เซ็นเตอร์ได้ มันจะมีเหมือนเป็นรถบัส แต่ว่าทีเนี้ยมีป๊ากับแม่ด้วยก็เลยรู้สึกว่าเออเรียกแท็กซี่ไปลงที่บัสดีกว่าน่าจะสะดวกกว่า เพราะว่าจากเนี้ยเดินไปมันประมาณโลนึงแล้วฝนมันจะตกด้วย ถึงแล้วตรงนี้มันน่าจะเป็นสถานีของเขาเลยทุกคนชื่อว่าโอแคทนะ อันนี้พอมาถึงเราก็ขึ้นมาที่ชั้น2มันจะมีตู้ที่ขายบัตรอยู่นะคะ อันนี้ก็คือคนละ 1,300 เยนเราก็ต้องจ่ายเป็นเงินสดนะทุกคนคือมาโอซาก้าเกียวโตต้องพกเงินสด ได้เข้ามาในสนามบินแล้วจ้า จะบอกว่าตอนที่นั่งรถมา เฟนนึกว่าเฟนลืมพาสปอร์ตแต่ว่าพี่การนะเก็บไว้ให้เกือบไม่ได้กลับแล้ว รอบที่แล้วที่เฟนมาเฟนมาลง Terminal 2อะทุกคน แต่ว่ารอบนี้มาลง Terminal 1ก็คือช็อปแบรนด์เนมแบบเต็มเลย นี่นะคะ เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย แม่กับป๊าค่ะ บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย บ๊ายบายพี่กันบ๊ายบายอีกรอบ บ๊ายบาย ทริปหน้าไปไหนดี
อยู่บ้าน